มันคือสิ่งที่ทำให้เราทำ อะไรบางอย่าง ไอการทำเพราะเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่ที่สุด
ป้าเชื่อแบบหนักแน่นเชื่อแบบ 100% นะว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วก็อยากเป็นคนชั่ว
เวลา conductor เนี่ยก็จะเป็น conductor ฝรั่งแล้วคนไทยก็นั่งเล่นมีฝรั่งมายืนค้ำหัวคนไทยตอนนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ผมรับไม่ได้ ผมว่าเรายังต้องตื่นตัวมากกว่านี้ในการพัฒนาอาจจะเป็นว่ามุมมองเราแคบไปหน่อยเพราะเรื่องภาษาถ้าเกิดคุณรู้แค่ภาษาไทยเนี่ยคุณจะเป็นกบอยู่ในกะลา
สิ่งที่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตก็คือ ฝันให้ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สามารถเดินไปสู่ความฝันทำฝันนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต
เกิดมาทำซากอะไร เกิดมาถึงทุกวันนี้ทำอะไรไปบ้างนี่เราเกิดมาทำไมแล้วคนก่อนหน้าเรามันไปไหนกันหมด คุณจะรู้ได้ไงว่าวิทยาศาสตร์มีจริงในเมื่อคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ นั่นแหละสิถ้าเกิดวิทยาศาสตร์แม่งกลายเป็นกะลาใบหนึ่งผมตายเลย
จิตกรรมอาสา มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราคิดว่าโลกนี้มันต้องการการช่วยเหลือกัน สภาพบ้านเมืองทุกวันนี้หรือสภาพผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจให้หมอมาช่วยอะไรมากหรอกเขาขอว่าเวลาเขาป่วยเขาไข้ขอให้หมอรักษาและหมออย่ามากเรื่อง เท่าไหร่บอกมา โอ้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าด้วยจิตมีอยู่ในพระพุทธศาสนาซึ่งมากกว่าวิชาทางการแพทย์
ที่คุณหมอเคยเรียนมาทั้งหมด
ใช่
แล้วคุณหมอไม่เสียดายเหรอครับเป็นหมอ
ครับ ผมจะเสียดายมากถ้าผมยังเป็นหมออยู่
ในบ้านกาญจนาภิเษกเนี่ยนะคะเราก็จะมีเด็กที่ไปก่อคดีมาทุกคดีเป็นคดีฆ่าคดีร่วมกันฆ่าคดีปล้น คดีทางเพศแล้วก็คดียาเสพติดพ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกแค่คาดหวังลูกอย่างเดียวเนี่ยสำหรับเด็กๆความคาดหวังหนักยิ่งกว่าแบกหิน
ประเทศไทยก็เหมือนกับเรือ ลำหนึ่ง
ครับ
ที่เต็มไปด้วยรูรั่ววิทย์ให้ตายมันก็ เข้ามาใหม่
ไม่มีทางจบ
ประเทศไทยขณะนี้เราเต็มไปด้วยคนเจาะรู เจาะรู แล้วก็บอกว่ารัฐบาลวิทย์สิเราลืมไปครับว่าน้ำในรูในเรือมันจากเราเองทุกเรื่องเป็นแบบนี้หมดเลยกลายเป็นว่ายิ่งมีประชาธิปไตยนะครับยิ่งมีปัญหา เพราะสังคมไทยขณะนี้คือใครอยากทำอะไร ก็ทำประชาธิปไตยเนี่ยมันฝืนธรรมชาติ กฎธรรมชาติมันคือ ผู้แข็งแรงเป็นผู้ชนะ